สวัสดีครับพี่ต้น
ครับสวัสดีครับคุณแจ็ค
ครับผมพี่ต้นเราไม่ต้องทักทายอะไรกันเยอะแล้วเพราะว่าดูเหมือนว่าผมเพิ่งทักพี่ต้นไปเมื่อวันสองวันที่ผ่านมา
ถูกต้องครับโอเคครับผม
<laughs> วันนี้มาแจมอีกหนึ่งเรื่องฮะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเพื่อนเล่าให้ฟังพี่
ครับผม
เป็นยังไงครับ
ครับเพื่อนผมคนนี้ก็คือชื่อหนึ่งถ้าคุณแจ็คจำได้เรื่องสองเวลาที่ว่าหนึ่งคนเนี้ยที่เขาเล่าให้ฟังที่ว่ามีเพื่อนสองคนที่ว่านัดกับเจดนะ ที่ว่าเจอในห้อง ปิดไฟที่ว่าตายในน้ำโดนทิ่มเข้าไปลูกเบ้าตาที่เจอนั่นน่ะ
อ๋อจำได้เออจำได้
นะครับแล้วหนึ่งเขาก็เจอเหตุการณ์อีกหลังจากนั้น
ครับ อืมอืม
ก็คือหลังจากนั้นพอจบจาก ที่ว่าเป็นช่างก็จบแล้วก็ หลังจากนั้นกี่ปีด้วยความที่ ติดฝังใจเรื่อง
ครับ
นัดกับเจดเนี่ยก็เลย ผ่านตัวเองมาเป็นกู้ภัย
อืม ครับ
เต็มตัว
อืม
ก็แต่ว่ากู้ภัยเนี่ยเป็นงานเสริมนะเป็นงานอาสางานอิสระแล้วก็ ช่วงนั้นน่ะหนึ่งก็ได้เข้าทำงานบริษัทงานประจำอ่ะบริษัทหนึ่ง
ครับ
เข้าไปเป็นช่างซ่อมบำรุง
อืม
แต่ส่วนตรงกู้ภัยเนี่ยหนึ่งเขาเต็มตัวเพราะว่าเขามีรถปิกอัพคันหนึ่งแต่งเต็มที่วิทยุสื่อสารเต็มคันอุปกรณ์ครบแล้วก็เป็น หลังจากที่ นักเกษตรตายเลย
ครับ
ก็เลยเป็นมานานแล้วแล้วก็จะเป็นสื่อกลางคอยประสานงานกับกู้ภัยต่างๆหลายที่
อืม
แต่ก็กลางวันก็ทำงานปกติธรรมดา
ครับ
หนึ่งก็เข้าไปทำงานที่บริษัทเนี่ยเป็นช่างซ่อมบำรุง
อืม
แล้วได้ไปเจอเพื่อนร่วมงานที่อยู่แผนกเดียวกันเป็นช่าง
ครับ
สนิทกัน ชื่อเอก ที่สนิทกันเพราะว่าทางหัวหน้างานเนี่ยให้เอกเป็นคนสอนงานหนึ่งบอกว่าทำอะไรตรงไหนยังไงเกี่ยวกับเรื่องช่าง
อืม
ก็สนิทกัน และเอกเนี่ย ก็มีแฟนคนหนึ่งในบริษัทเดียวกันนั่นแหละชื่อแนน
ครับ
หนึ่งเล่าให้ฟังว่าเอกกับแนนเนี่ยรักกันมากรักกันมาก่อนหน้านี้
อืม
7-8 ปีแล้วเจอกันที่บริษัทแล้วก็ชอบกันรักกันแล้วก็ สองคนเนี้ยเขารักกันแต่ว่าเขาจะมีปัญหากันเรื่องเดียวคือ เรื่องการแต่งงานเรื่องอนาคตที่เขาวางกันไว้
ครับ
คือทางแฟนเอกอ่ะแนนอ่ะ เขา ต้องการที่จะให้เอกอ่ะไปอยู่ด้วยที่บ้าน
อืม
ต้องบอกก่อนว่าเอกเนี่ยเหมือนตัวคนเดียวครับเพราะว่าพ่อแม่เสียตั้งแต่ตอนช่วงวัยรุ่น
ครับ
แต่ก็ไม่เคยรับการช่วยเหลือจากญาติๆเลย ก็คืออยู่กรุงเทพตลอดทั้งทำงานทั้งเรียนจน ได้ดีได้ทำงานดีๆ
อืม
ก็เหมือนตัวคนเดียวไกลๆ
ครับ
ส่วนแนนเนี่ย เป็นผู้หญิง เมืองกาญจนบุรีครับ
อืม
ก็ฐานะก็พอสมควรก็ถือว่า มีฐานะระดับหนึ่งก็มีที่มีทางอยู่ที่บ้าน
ครับ
ที่บ้านก็มีพ่อมีแม่มี พี่สาวคนหนึ่งชื่อพี่น้อยมีน้องคนหนึ่งชื่อน้องน้ำ
อืม
ก็ครอบครัวก็พร้อมสมบูรณ์แล้วก็พร้อมที่จะให้เอกไปอยู่ แล้วก็ทำ กิจการงานที่บ้านเขามีไร่มีสวนมีอะไรก็คือ
ครับ
พ่อกับแม่เตรียมไว้ให้นางเอกแล้วเพราะว่าเอกเนี่ยก็เป็นคนดีทางที่บ้านก็รัก ก็บอกว่าเนี่ย แนนเนี่ยพยายามจะให้เอกไปอยู่ด้วยและแต่งงานกันเงียบๆธรรมดาแล้วก็ไปอยู่ที่บ้านด้วยกันที่บึงกาฬ
อืม ครับ ครับ
แต่เอกไม่คิดอย่างนั้น เอกคิดว่าเอ้ยเราเป็นผู้ชายอ่ะ
อืม
คือทำอย่างเงี้ยเหมือนกับว่า เราไม่มีอะไรเลย เราไปเกาะผู้หญิงเราไปแบบอยู่บ้านเขาแล้วก็ ไม่มีอะไรทุกสิ่งอย่างของเขาหมด
ครับ
เอกก็บอกแนนว่า ขอเอกทำอะไรขึ้นมาให้มันเป็นรูปเป็นร่างได้ไหมให้แบบให้เอกมีอะไรบ้างหรือว่าสร้างบ้าน อะไรแบบเนี้ย
อืม
ให้ดูแบบดีหน่อยไม่ใช่ว่า เดี๋ยวแนนจะเป็นขี้ปากคนว่า ได้แฟนอะไรแบบเนี้ยที่แบบไม่ได้เรื่องชาวบ้านจะนินทาเอา
ครับ
ก็ทะเลาะกันแบบเนี้ยมาตลอด หนึ่งเล่าให้ฟังก็มีปัญหากันก็ยังไม่ได้แต่งงานกันสักที
อืม
จนช่วงที่เกิดเรื่องเนี่ย เมื่อปี 62เอกเนี่ย
ครับ
ได้ป่วยไม่สบายเป็น ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ
อืม
ซึ่งปี 62เนี่ยฮิตมากดังมากติดกันง่าย
ครับ
ทางลมหายใจอะไรประมาณนี้ ไปหาหมอเป็นโรคนี้ซึ่งพอทางบริษัทรู้
อืม
ก็บอกให้เอกอ่ะพักยาวไปเลย
ครับ
เพราะว่ากลัวจะไปติดคนที่บริษัทติดคนอื่นอีก
อืม
เอกก็อยู่ที่คอนโด ที่พักอ่ะยาวเลยแล้วก็ส่วนแนนเนี่ย เขาจะอยู่คอนโดเดียวกันแต่ว่าคนละห้อง
ครับ
ช่วงเอกไม่สบายเนี่ยแนนก็ดูแลเอกอย่างดีแต่ว่าดูแลแบบห่างๆนะก็กลัวติดเหมือนกัน
อืม
ก็คอย สั่งข้าวจัดยาจัดน้ำให้กินจัดข้าวให้กินตามเวลา
ครับ
แล้วเมื่อวันนั้นวันอาทิตย์ แนนก็ไปเฝ้าเอกอยู่ที่ในห้องอ่ะทั้งวัน
อืม
สายๆช่วงสายๆทางพ่อแนนที่เมืองกาญโทรมาหาแนนบอกว่า แนน วันเนี้ยแนนต้องกลับบ้านนะกลับเมืองกาญด่วนเลยเพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์
ครับ
ทางพี่สาวอ่ะพี่น้อยอ่ะเขาต้องการให้แนนเซ็นเอกสารที่กรมที่ดิน
อา
สำคัญมาก พ่อรู้ว่าเอกไม่สบายแต่ว่ายังไงก็ ทำอะไรไว้เอกหมดทุกอย่างแล้วเดี๋ยวแนนรีบมาวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ารีบทำธุระแล้วเราค่อยรีบกลับมา
ครับ
โอเคนะมันจำเป็นมากยังไงแนนก็ต้องกลับ แนนก็บอกโอเคได้เดี๋ยวคุยเอกเดี๋ยวบอกเอกก่อน
อืม
อ่ะแนนก็ จัดการสั่งข้าวที่ข้างล่างทุกมื้อ ให้ขึ้นมีคนมาส่งให้ แล้วก็จัดยาไว้ครบ
ครับ
ตอนที่แนนไม่อยู่ ส่วนทางหนึ่งเนี่ย ที่เราบอกฟังเนี่ย คือช่วงที่เอกไม่สบายเนี่ย คือหนึ่งอ่ะ จะต้องไปทำงานแทนเอกที่ต่างจังหวัด
อืม
เพราะว่างานนี้ที่จริงอ่ะเอกก็ต้องทำ
ครับ
คือไปซ่อม เครื่องอะไรให้ลูกค้าที่ต่างจังหวัดทางภาคอีสานไกลพอสมควรแล้วก็ไปแบบไม่มีกำหนดเพราะว่าซ่อมไปลูกค้าก็ใช้ไป
อืม ครับ
หนึ่งก็ไปแทนเอก ส่วนทางนี้เอกก็อยู่คนเดียวละแนนก็กลับ พอบ่ายๆปุ๊บแนนจัดการอะไรไว้เสร็จปุ๊บแนนก็กลับไปตอนเย็นบ่ายๆวันอาทิตย์ กลับไปเอกก็บอกว่า เอกอยู่ได้แต่เอกเป็นห่วงแนนเพราะว่าทุกๆครั้งที่แนนกลับบ้านเนี่ยเมืองกาญเนี่ย
อืม
เอกจะขับรถไปให้ทุกครั้ง
ครับ
แต่ตอนนี้เอกแนนขับได้นะแนนบอกได้ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยว แนนจะไปเรื่อยๆพอถึงแล้วเดี๋ยวนี้แนนจะโทรบอกว่าถึงแล้ว
อืม
โอเคแนนก็ไป แล้วพอถึงเมืองกาญปุ๊บ
ครับ
เย็นๆค่ำๆแนนก็โทรบอกเอก ทุกอย่างก็ปกติ
อืม
พอถึงวันจันทร์ หนึ่งซึ่งทำงานอยู่ที่ ภาคอีสานจังหวัดหนึ่ง
ครับ
ก็ทำงานอยู่ ทำงานไปครึ่งวัน เสร็จแล้วก็กลับมาสรุปงานที่คอนโดที่พัก และตัวเองก็นั่งอยู่หน้าคอมสรุปงานอยู่หนึ่งเขาก็เปิดวอไปด้วยตัวเองเป็นกู้ภัยใช่ไหม
ครับ
ก็เปิดวอฟังไปด้วยระหว่างที่ กำลังเคลียร์งานอยู่หน้าคอมเนี่ย
อา
ในวอวิทยุสื่อสารน่ะ
ครับ
ได้มีการแจ้ง อุบัติเหตุขึ้นมา
ครับ
บอกว่าขณะนี้เวลา 12:33 น.
อืม
เที่ยงครึ่ง ได้มี รถยนต์คันหนึ่งประสบอุบัติเหตุ
อา
รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้สีนี้ ทะเบียนนี้
ครับ
หนึ่งฟังแล้วเอ๊ะ ไอ้รถรุ่นยี่ห้อสีเนี่ยมันซ้ำกันได้แต่ทะเบียนเนี่ย
อา อา มันซ้ำ
มันไม่ใช่อ่ะ
อืม อืมๆ
เพราะว่าทะเบียนนี้มันเป็นทะเบียนรถแนนไงครับ
ครับ
แล้วก็จังหวัดที่เกิดก็คือนั่นแหละจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
เท่านั้นแหละหนึ่งวาง มือจากคอมปุ๊บแล้วก็ เปิดเข้าไปใน หยิบมือถือเปิดเข้าไปใน Facebook ของกู้ภัยท้องถิ่นของเมืองกาญ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งเขาโคอะไรกันได้แล้วเขาเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็เจอจริงๆคุณแจ็ค
อืม
เจอเหตุการณ์นี้เจอภาพแต่เป็นภาพนิ่งที่เขาเขียนว่า รถยนต์รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ทะเบียนนี้ ขับมาด้วยความเร็วแล้ว
อา
ยางหน้า ล้อซ้ายระเบิด
ครับ
รถหมุนและพุ่งเหวี่ยงเข้าไปชนกับเสาไฟฟ้า
อืม
อย่างจังแล้วก็ด้วยที่คนขับน่ะไม่คาดเบลต์
ครับ
ทำให้ คนขับหน้าไปกระแทกกระจกหน้าน่ะ เละจำสภาพศพไม่ได้เลย
ครับ
หนึ่งก็ตกใจเฮ้ย รถแนนนี่หว่า แล้วข้างใต้ภาพที่เห็นในเฟซน่ะบอกว่าหญิงสาวคนหนึ่ง ก็คือ สภาพศพจำไม่ได้แต่ว่าไม่มีภาพให้ดูนะ
อืม
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเอกสารในรถก็คือเป็นชื่อแนนนี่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 
ครับ
หนึ่งก็ตกใจเฮ้ย ตายแล้ว นี่แนนตายแล้วเหรอเนี่ย มีความที่ตกใจนั่งอึ้งอยู่พักนึง แล้วเอกอะ เอกมันรู้เรื่องยังวะแฟนมันตายเนี่ย
อา
นั่งคิดอยู่ ชั่วโมงสองชั่วโมงว่าเฮ้ย
ครับ
เราทำไงดีวะ มีใครโทรบอกมันหรือยังวะแล้วถ้ามันรู้ว่ามันจะสภาพไหนวะตอนนี้มันป่วยหนักอยู่ด้วย
อืม
แล้วเสร็จแล้วแล้วถ้ามันไม่รู้ล่ะแล้วถ้าคนไม่อยากบอกมันแล้วถ้ามารู้ทีหลังนะ มันจะเป็นยังไงนั่งคิดว่าตัวเองอ่ะ
ครับ
ตัวหนึ่งอ่ะเฮ้ยจะโทรบอกมันดีไหมวะ
อืม
อยากรู้ด้วยว่ามันรู้หรือยัง
ครับ
มันก็ไม่รู้ไม่ได้คิดไปคิดมาเกือบ
อืม
น่าจะ3 โมงบ่าย 3นะ
ครับ
หนึ่งตัดสินใจโทรไปหาเอก
อืม
โทรไปปุ๊บเอกก็รับสาย เอกบอกเฮ้ยมีอะไรวะหนึ่ง มีปัญหาเรื่องงานเหรออ๋อเปล่าเปล่าเปล่า กูโทรมาถามมึงแล้วมึงเป็นไงบ้าง
อา
อาการบอกว่าเอ้ยกูโอเคแล้วก็กินได้ลุกขึ้นเดินได้แล้วยังมีพอมีแรงแล้ว
ครับ
แล้ว แนนล่ะ มึงรู้เรื่องแนนหรือยัง
อืม
พอหนึ่งถามขึ้นมาเอกก็บอกเรื่องแนนแนนทำไมอ่ะ
อืม
เมื่อเช้ากูยังโทรหาน้องกูยังโทรคุยกับแนนอยู่เลย
ครับ
เขาบอกเนี่ยเดี๋ยวเขาเสร็จธุระเดี๋ยวเขาก็กลับแล้วบ่ายๆเย็นเนี่ยแต่นี่มันก็บ่าย 3แล้วเดี๋ยวเขากลับแล้วมั้งมึงมีอะไรปะเนี่ย
อา
หนึ่งก็บอกว่าเอ้ย เอกแสดงว่ามึงยังไม่รู้
ครับ
กูก็ตัดสินใจว่าจะโทรบอกมึงนี่แหละ บอกเฮ้ยมีอะไรวะมึงบอกมาเลยดิ หนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยเอกมึงทำใจดีๆนะ
ครับ
คือแนนน่ะแฟนมึงอ่ะ ตอนเนี้ยประสบอุบัติเหตุ
อา
รถยางระเบิดแล้วพุ่งชนเสาไฟฟ้า ตายคาที่ศพที่จำไม่ได้เลยเพราะว่าไม่ได้คาดเบลต์
ครับ ครับ
โอ้โหเอกรู้แค่นั้นเอกโมโห ไอ้หนึ่งมึงอย่ามาล้อเล่นกับกูนะอันนี้เรื่องความเป็นความตาย
อา อา
และแนนแฟนกู
อา
มึงจะมาล้อเล่นแบบนี้ไม่ได้กูไม่ชอบ
ครับ
เอกโมโหขึ้นมาไอ้หนึ่งบอกโอเคงั้นมึงรอกูแป๊บหนึ่ง หนึ่งก็ วางสายแล้วก็แคปภาพใน
อืม
Facebook น่ะ ชัดๆแล้วก็ส่งไปให้เอก
ครับ
ดู เข้าไปในไลน์พอ ในไลน์เนี่ยพออ่านปุ๊บมันขึ้นมาอ่านแล้วใช่ไหมครับ
อืม
นั่นแหละพอส่งไปปุ๊บพอหนึ่งเห็นว่าเอกอ่านแล้ว หนึ่งก็เลยโทรกลับไปหาเอก
อา
อีกรอบ
อา
คราวนี้โทรกลับไปปุ๊บ นิ่งคุณแจ็ค
อา
เอกไม่รับสายไม่โทรกลับ
ครับ
นิ่งเงียบคือหายไปเลย
อา
หนึ่งโทรไป10 สายไม่รับเอาแล้ว หนึ่งบอกเอาแล้ว มันเป็นอะไรวะมันไม่รับสายกูว่าเฮ้ยมันคิดมากวันเนี่ยมันจะเป็นอะไรคือแบบตัวเองก็คิดไปต่างๆนานา
ครับ
โทรทั้งวัน ยันมืดก็ไม่รับสาย
อืม
ส่วนหนึ่งก็โทรไปทางบ้าน ก็ไม่รู้เบอร์ทางพ่อทางแม่ของแนน
ครับ
ก็ไม่รู้ทำไงจะถามอะไรรายละเอียดก็ไม่รู้ก็เลย โทรไปที่บริษัทก่อน
อืม
โทรไปหาผู้จัดการบอกผู้จัดการ รู้เรื่องไหมเนี่ยว่าแนนตายแล้ว ทางบ้านมีใครแจ้งมาไหมครับ
อืม
ทางบ้านแนนบอกไม่มี
อืม
เดี๋ยวคุณหนึ่งคุณใจเย็นแนนเป็นไรแนนตายได้ไงบอกเนี่ย งั้นผู้จัดการลองเปิดเข้าไปดูในกู้ภัยของเมืองกาญเลย
อาอา
ลองให้ใคร search ดูจะเห็นเลยว่า รถแนนอะเละเลยนะแล้วก็สภาพศพอะจำไม่ได้เลยครับ
อา ครับ
นี่ไม่มีใครโทรแจ้งทางบริษัทเลยเหรอยังไม่มีครับเดี๋ยวหนึ่งคุณใจเย็น คุณรู้ข่าวจากไหนจากกู้ภัยเพื่อนผมนี่แหละ ที่เมืองกาญ
อา
บอกนี่คุณหนึ่งคุณใจเย็นนะและหนึ่งก็บอกว่า ผู้จัดการผมขอ กลับก่อนตอนนี้ได้ไหม
อา
ผมจะกลับไป ดูเอกด้วยเพราะเอกเนี่ยผมโทรบอกเอกแล้วเอกหายไปเลยเนี่ย
ครับ
ผู้จัดการถามว่าหนึ่ง งานคุณเสร็จหรือยัง
อา
หนึ่งบอกยังครับ ถ้ายัง คุณทำงานคุณที่เสร็จ ส่วนทางนี้โอเคเป็นว่าผมรับรู้เรื่องแนนที่คุณบอกแล้วกันส่วนเอกเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คนไปดูให้
อา ครับ
คุณทำงานคุณที่เสร็จยังไม่ต้องกลับ
อืม
แค่นั้นหนึ่งก็ต้องทนทำงานอยู่ที่นั่นต่ออีก7 วันด้วยความเป็นห่วงเพื่อน
ครับ
ระหว่าง7 วันเนี่ยหนึ่งก็โทรหาเอกตลอด
ครับ
เอกไม่รับสายเลยนะ
อืม
นิ่งหายเงียบไปเลยเอกหายไปเลยติดแต่ไม่รับ
ครับ
จนวันสุดท้ายที่หนึ่งทำงานเสร็จ หนึ่งรีบเก็บข้าวเก็บของ โยนใส่รถ
อืม
แล้วก็กำลังจะรีบไปหาเอกที่คอนโด
ครับ
แต่ด้วยระยะทางมันไกลพอสมควร แต่ว่าก่อนที่หนึ่งจะขับออกไปหนึ่งได้โทรหาเอกอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก่อนออก
ครับ
พอโทรไปหาเอกครั้งนี้ เอกรับสายคุณแจ็ค
อืม
ดัง 2-3 ครั้งเอกรับสายโอ้โหหนึ่งดีใจมาก
ครับ
บอกฮัลโหลเฮ้ย เอกมึงหายไหนมาวะ กูเป็นผมแทบตายแล้วทำไมมึงไม่รับสายกูเลย 6-7 วันเนี่ยมึงเป็นไรป่ะเนี่ย เอกบอกเฮ้ยกูไม่เป็นไรกูโอเค แล้วหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยโอเคมึงรอกูอยู่ที่ห้องที่คอนโดนะมึงไม่ต้องไปไหน
อืม
เดี๋ยวกูจะไปหามึงตอนนี้แหละ
ครับ
มึงอย่าไปไหนนะ แล้วเอกก็บอกหนึ่งว่า หนึ่ง มึงไม่ต้องมาหากูตอนนี้หรอก
อา
เพราะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงอ่ะแนนก็มารับกูแล้ว
อา
หนึ่งฟังแค่นั้นโอ้โหหนึ่งบอกขนลุกเดียวอะไรนะเอก
ครับ อา
ใครมารับมึงนะ แนนไง แนนจะมารับกูไปอยู่บ้านที่เมืองกาญ
ครับ
หนึ่งบอกไอ้เอกมึงจะบ้านะกูบอกมึงแล้ววันนั้นน่ะว่าแนนตายแล้ว มึงก็เห็นรูปไม่ใช่เหรอ
อืม
และแนนที่ไหนจะมารับมึงมึงอย่าไปไหนกับใครเด็ดขาดนะมึงรออยู่ที่ห้อง
ครับ
ห้ามไปไหนเด็ดขาด บอก หนึ่งก็บอกเอกก็บอกหนึ่งมึงต้องมาหากูหรอก
อา
เดี๋ยวกูจะไปกับแนนเท่านั้นแหละไอ้หนึ่งวางโทรศัพท์ทิ้งปุ๊บ
อา
ออกตัวได้ไอ้หนึ่งบอกว่ารถมันแรงแค่ไหนมันเหยียบ
โอ๊ย
เต็มที่เพื่อจะไป ให้ทันเพื่อนก่อนที่ ใครจะมารับมันไปอะไรประมาณนี้
ลุ้นอืมลุ้นว่ะอืม
เอกก็หนึ่งก็ขับไปอย่างเร็วแต่ด้วยความที่เป็นรถกู้ภัยด้วยและรถหนึ่งอ่ะมันแต่งมาแรง
ครับ ครับ
จากตรงนั้นก็ ถึงก็ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะจากอีสานอ่ะก็ถึงที่หมายและกำลังเข้าซอยที่คอนโด
อืม อืม ครับ
เอก พอเข้าไปซอยปุ๊บหนึ่งคว้าโทรศัพท์เลย โทรหาเอกทีบอก โทรตู้ตู้ เอกก็รับสายเหมือนเดิม
อืม
บอกเฮ้ยเอกมึงอยู่ห้องใช่ไหมมึงลองแป๊บมึงอยู่เข้าซอยคอนโดมาแล้วกูกำลังขึ้นไปหามึง
อา
เอกบอกเอ้ย หนึ่ง ไม่ทันแล้วว่ะ กูออกมากับแนนเรียบร้อยแล้ว
โอ๊ ย
เฮ้ย หนึ่งบอกไอ้หนึ่งเบรกรถเกียร์ตก
อา
ไอ้เอกมึงไปกับใคร
อา
นั่นใช่แนนหรือเปล่าและแนนตายไปแล้ว
อา
กูบอกมึงอยู่หูมึงแตกแล้วบอกว่าแนนตายไปแล้วมึงอย่าไปกับใคร แล้วนี่มึงไปไหน บอก เอกบอกว่า หนึ่ง แนนน่ะแฟนกูนะแล้วมึงก็รู้นี่ว่าแนนเขาอยากให้กูไปอยู่ด้วยตั้งนานแล้ว
เออ อืม
แล้วนี่กูก็ยอมไปอยู่แล้วไง แล้วมึงจะมาขวางกูทำไม
ครับ
แค่นี้นะเพื่อนแล้วเจอกัน เอกก็วางสาย
อืม
เท่านั้นแหละ ไอ้หนึ่งเบรกรถได้กลับรถหันหัวออกกำลังจะ เหยียบไปแต่เขาไม่รู้เขาจะไปไหนในใจคิดว่าเฮ้ย
อา
ไอ้แนนที่เอกมันว่าเนี่ยมันพาไปไหนวะ
ครับ
มันพากันไปไหน ยังพอกลับรถได้กำลังจะ เหยียบออกไป ตามหาเอก
อืม
สายตาด้านซ้ายหนึ่งเหลือไปเห็นพี่น้อย
ครับ
พี่น้อยซึ่งเป็นพี่สาวแนนนะ
อาๆ
บอกเฮ้ยนั่นพี่น้อยนี่หว่าก็บีบแตร เปิดกระจก
ครับ
เรียกพี่น้อยพี่น้อยขึ้นรถเลยครับ พี่ขึ้นมาเลย พี่น้อยก็โดดขึ้นมาบอกโอ้ยหนึ่งหนึ่งเจอหนึ่งพอดีเลย หนึ่งช่วยเอกกับแนนด้วย
อา
พี่น้อยพูดแบบนี้หนึ่งตกใจเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ครับครับช่วยเอกแล้วแนนเกี่ยวอะไรด้วย
อา
หนึ่งเพิ่งถามอะไร ไปเลยไปช่วยเอกกับแนนช่วยทั้งคู่เลยเนี่ยพี่ก็มาเหมือนกันมาหาแนนแต่ว่าพี่มาไม่ทันเข้าไปกันก่อน
อา ครับ
หนึ่งตกใจแล้วไปทางไหนครับพี่รู้เหรอนี่แหละไปตามพี่บอกพี่รู้
อา
หนึ่งก็งงโอเคแต่ก็ไปตามเพราะตอน ใจยังอยู่เอกอยู่ก็พี่น้อยก็บอกทางหนึ่งไปเรื่อยๆ
ครับ
ทางที่ไปหนึ่งก็บอกว่าเป็นทางที่ กลับเมืองกาญแหละ จำได้อยู่ แต่หนึ่งก็เร่งเครื่องด้วยความนั่นแหละบอก พี่น้อยก็ลุ้นบอกเนี่ย หนึ่งเหยียบเลยไปให้ทันทั้งคู่
อืม อืมอืม
อย่าให้เขาไปถึงที่หมาย
ครับ
หนึ่งขับด้วยความกังวลและสงสัยว่าพี่น้อยรู้ได้ยังไง ก็เหยียบไปเรื่อยๆพอถึง เส้นหนึ่งทางเมืองกาญน่ะ ตอนนั้นก็มืดพอสมควรละ
อา
ไฟรถหนึ่งสาดไปเอ้า นั่นมันรถไอ้ เอกนี่หว่า
ครับ
หนึ่งดีใจเฮ้ยสาดไปเฮ้ยพี่น้อยตามทันจริงด้วยโอ้พี่สุดยอดจริงเราตามทันแล้ว พี่น้อยบอกเออใช่รถเอกเนี่ยตามเลยอย่าคลาดสายตานะ
อา
แล้ว รถเอกอ่ะ ก็เหมือนรู้อะว่า ไอ้ใครตามมาหรือเป็นใครในประมาณนี้ก็เร่งเครื่องแล้วก็เลี้ยว แยกหนึ่งที่เข้าไปในเส้นหนึ่งซึ่งหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นเส้นไหน
ครับ ครับ
ก็เลี้ยวตามไป เส้นถนนเส้นนี้มืดมาก ไม่มีไฟเลยเหมือนเป็นทางลัดทางแยกอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืมอืม
รถเอกก็วิ่งนำหน้าเข้าไป พี่น้อยก็บอกว่าหนึ่งตามไม่ทันนะอย่าให้เขาหายไป
อา
ด้วยความที่หนึ่งกลัวตามไม่ทันและรถตัวเองแรงกว่าหนึ่งก็เหยียบ ออกขวาแล้วก็แซงพอแซงปุ๊บก็ปาดหน้ารถเอกเลย
ครับ
พอปาดปุ๊บก็จอด
อา
ทั้งสองคันก็เบรกหยุด พอจุดได้พอปาดหน้าได้หนึ่งกระโดดลงจากรถ
อา
แล้วก็มองไปก็ไป เปิดประตูทางด้านข้างคนขับ
ครับ
แล้วก็กระชากแขนเอกออกมา
อืม
บอกเอกมึงลงมานี่ มึงมาได้ยังไง แล้วมองไปแนนเฮ้ยหนึ่งก็ตกใจ
อา
แนนจริงด้วย แต่ว่าตัวเองก็กอดเพื่อนไว้ บอกไอ้เอก มึงมากับแนนได้ไงแนนนั่นน่ะตายไปนะเว้ย
อา
นั่นน่ะเป็นวิญญาณเป็นผีมึงไม่รู้เลยเหรอ มึงรักแนนมากขนาดนี้แล้วเขาตายไปแล้วนะเขาจำมึงอยู่ด้วยน่ะใหญ่มึงตายด้วย
อา อา
ก็กอดเอวเพื่อนแนนก็ลงมาจากรถ
อา
แนนเป็นคนขับ
ครับ
แนนลงมาแนนก็มอง หนึ่งมึงเป็นไรเนี่ยหนึ่งทำอะไรเนี่ย
อา
หนึ่งบอกแนนเธอทำอย่างนี้ไม่ได้นะเธอเป็นผีเป็นวิญญาณเธอจะมาเอาเอกไปอยู่ด้วยไม่ได้
อา
แล้วทำไมเธอวิ่งมาเส้นนี้ บอกเอาทำไมเนี่ยแต่แนนบอกว่าก็แนนไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแนนขับมาทางนี้
อา
ตัวแนนก็ยังงงอยู่ว่าทำไมขับมาเส้นนี้เส้นที่ตัวเองไม่เคยมา
อืม
ก็ยังงงกันอยู่ แต่แนนก็บอกว่าแต่เนี่ยแนนกำลังจะพาเอกไปอยู่ด้วย
อืม
เอกยอมไปอยู่กับแนนแล้วแล้วหนึ่งจะมาขัดขวางอะไรอีก
ครับ
หนึ่งก็ว่า แนนใหญ่เลยระหว่างที่แนนกับหนึ่งกำลังเถียงทะเลาะกันเนี่ยก็มีรถอีกคันหนึ่งเป็นรถ SUV
อา
เข้ามาแล้วก็มา ปาดหน้าจอดข้างๆรถหนึ่ง
อา
แล้วคนที่ลงมาจากรถ SUV คันนั้นก็คือพ่อกับแม่ของแนน
เฮ้ย
รวมทั้งน้องน้ำด้วย
อา
มากันครบ ลงมาหนึ่งดีใจ โอ้สวัสดีครับพ่อแม่พ่อกับแม่มาพอดีเลยเนี่ยพ่อกับแม่ช่วยห้ามแนนหน่อย เนี่ยวิญญาณแนนแรงมากเลยครับเนี่ยเจ้าเอกเขาอยู่ด้วยมันไม่ใช่นะพ่อกับแม่ช่วยหน่อยครับ พ่อกับแม่ ก็นิ่งพักหนึ่งแม่ก็บอกว่า หนึ่งใจเย็นๆนะหนึ่งฟังแม่
อา
ใช่ พ่อกับแม่น่ะจะมาห้ามเหมือนกัน
อา
แต่ว่าพ่อกับแม่จะมาห้ามเอก
โอ้ย
เอ้า หนึ่งก็งง มาห้ามเอกห้ามทำไมครับ นี่แนนกำลังจะพาเอกไปตายนะแม่จะห้ามเอกทำไม แม่บอกว่าหนึ่งฟังแม่นะ วันนั้นน่ะ รถแนนน่ะ ที่เห็นตอนเที่ยงครึ่งอ่ะใช่เป็นรถแนน
อา
เอกสารก็เป็นของแนน
อา
แต่คนที่ขับวันนั้นน่ะ เป็นพี่น้อยนะ
โอ๊ย <laughs> พี่น้อยเหรอ
ใช่
เออ เออ
คือคุณแจ็ค ด้วยสภาพศพ ที่หน้าเละเพราะการกระแทกเข้าไปกับกระจกอ่ะ
เออ
กู้ภัยก็เลยระบุไม่ได้ว่าเป็นใครแต่ว่าดูเอกสารก็เลยระบุตรงนั้นว่า
ครับ
เป็นชื่อแนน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 
ครับ
แล้วคนแถวนั้นซึ่งรู้จักแนนเห็นรถแนนก็คิดว่าแนนตายทั้งนั้น
ครับ
แต่แนนน่ะ ตัวแนนน่ะอยู่กับพ่อกับแม่ที่กรมที่ดิน
ครับ
แล้ววันนั้นน่ะตอนเที่ยงอ่ะถึงเที่ยงครึ่งอ่ะ พี่น้อยได้ลืมเอกสารไว้ที่บ้าน
อาเออ
หนึ่งอย่างก็เลยยืมรถแนนน่ะเพื่อไปเอาเอกสารที่บ้าน
ครับ
เป็นเหตุนั่นแหละและพอยืมไปปุ๊บด้วยสภาพรถของแนนด้วยที่ไม่ดีล้ออ่ะก็เลยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
อา อา ครับ
นั่นแหละก็คือมารู้ตลอดเอ้ยจริงๆอ่ะไม่ใช่แนนเป็นพี่น้อยที่เสียชีวิต
อา เออ ครับ
วันนั้น
เออ
เสร็จแล้วแม่ว่าแล้วฟังต่อนะหนึ่ง
เออเออ
และรู้ไหมทำไมพ่อกับแม่ถึงมาห้ามเอก
อา
เพราะเมื่อกี้เนี้ยพ่อกับแม่ก็ไปตามแนนที่คอนโดเอกเหมือนกัน
เออ
รู้ไหมว่าพ่อกับแม่เจออะไร
เจออะไร
พ่อกับแม่เจอตำรวจกับกู้ภัย อยู่ในห้องเอก
อา
แล้วสิ่งที่พ่อกับแม่เห็นคือในห้องน้ำอ่ะ เอกอ่ะ เอามีดโกนอ่ะปาดคอตัวเองอ่ะ
โอ๊ย
แล้วก็หัวทิ่มไปในชักโครก
เฮ้ย คุณหนึ่ง <chuckles> ครับ เออ
แล้วเสร็จแล้วนี่แหละพอหนึ่งได้ยินแค่นั้นบอกแม่พูดจริงเหรอเนี่ย
เออ
พอพูดจบไอ้หนึ่งค่อยๆหันไปหาเพื่อนที่มันยืนกอดอยู่อ่ะ
เออเออ
พอหันไปเชื่อไหมคุณแจ๊คหันไปเนี่ยเห็นภาพคือคอเอกเนี่ยเป็นรอยมีดโกนแล้วเลือดไหลมาปัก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 ๊
โอ้ โอ ยครับ
เป็นหนึ่งทรุดตัวเลย คุกเข่าบอกให้เอก นี่มึงตายแล้วจริงเหรอเนี่ย แต่หนึ่งบอกว่าตอนนั้นหนึ่งไม่ได้กลัวเลยนะ
อา
หนึ่งรู้สึกผิดมากๆ
ครับ
ลุกคุกเข่านั่งและยกมือไหว้เพื่อนบอกเอกกูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจกูนึกว่าเป็นแนนกูถึงโทรบอกมึงแบบนั้น
อา อา
กูไม่ได้ตั้งใจจริงๆจะทำไงกูได้กูยอมทุกอย่าง
ๆครับ
และร่างเอกก็บอกว่าไอ้หนึ่ง มึง กูเชื่อมึงกูรักมึง
อืมอืม
มึงบอกกูว่าแนนตาย
ครับ
มึงส่งรูปให้กูดู
เออ
มึงรู้ไหมว่ากูเสียใจแค่ไหนกูอยู่ไม่ได้ มึงก็รู้ว่ากูรักแนนมาก
เออ
กูก็จะต้องตายตามแนนไป
ก็เลยฆ่าตัวตายโอ้โฮ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
อะฮะ
แล้วตอนเนี้ย ไอ้หนึ่งมึงอ่ะกูจะคิดบัญชีทีหลังแต่ตอนเนี้ย
อา
กูต้องเอาแนนไปอยู่กับกูด้วย
อา
พ่อกับแม่อย่ามาห้ามผม
อา
แนนก็เพิ่งจะรู้ว่าตัวเองอ่ะ รู้ว่าหนึ่งเอกอะเพิ่งตายกันแนนก็ตกใจยังยืนอึ้งอยู่
อา อา
จังหวะนั้นร่างของเอกซึ่งเป็นวิญญาณเนี่ยกำลังเดินเข้าไปหาแนน จังหวะเดียวกันพ่อของแนนอ่ะน่าจะเตรียมตัวอยู่แล้วคุณแจ็ค
อา
หยิบสร้อยพระเครื่องที่คอตัวเองอ่ะเอาไปคล้องคอแนนไว้พอคล้องคอปุ๊บ
อา
พอร่างเอกเดินเข้าไปปุ๊บบอกว่าโอ้พ่ออย่าทำร้ายผมและร่างเอกก็หายมอดไหม้ไปเลย
อา อา
แล้วเสร็จแล้วก็คือตอนนั้นเอกก็ไม่ปรากฏตัวเลยแต่ว่าคนที่แย่ที่สุดตอนนั้นคือหนึ่ง
อา ครับ
นั่งคุกเข่า และแม่ก็บอกว่านี่ไงเหตุผลที่แม่ต้องมาห้ามเอกเพราะว่าคนที่ตายอ่ะ
อา
เป็นเอก
อา
แนนน่ะยังมีชีวิตอยู่
อา
แล้วแนนเนี่ย ก็โทรตั้งแต่พี่น้อยตายเนี่ย แนนก็ทำศพที่
ครับ
บ้าน
ครับ
แล้วก็โทรหาเอกและโทรหาเอกตลอดว่าจะบอกว่า
อา
จะอยู่ต่อนะเพราะพี่น้อยรถชนตายแต่เอกไม่รับสาย
อืม
จะรับสายได้ไงครับเพราะว่าเอกเนี่ยมันฆ่าตัวตายตั้งแต่วันนั้นแล้ว
อืมๆๆ
ตอนนั้นที่ ไอ้หนึ่งบอกเพราะว่าตำรวจบอกว่าศพเอกที่คว่ำอยู่กับชักโครกน่ะ
ครับ อืม
พอดึงหัวมาน่ะคอแทบขาดแล้วเพราะว่าด้วยระยะเวลาหลายวัน
อืม
แล้วในห้องน้ำมันอับด้วย
ครับ
และส่งกลิ่นเหม็นมาก
อา
แล้วอีก แต่ว่าคนที่แย่ที่สุดตอนนี้คือหนึ่งนั่งอยู่เป็นชั่วโมง
อาๆๆๆ
แล้วก็ร้องไห้
ครับ
แล้วพี่น้อยเนี่ยก็เดินมาวิญญาณพี่น้อยเดินมาหาหนึ่งบอกว่าหนึ่ง
อา
ไม่ต้องคิดมากหนึ่งทำดีที่สุดแล้วและหนึ่งก็
อืม
พาทุกคนมาช่วยแนนทัน ไม่ให้แนนไปกับเอคนหนึ่ง
ครับ
หนึ่งจะเสียใจไปเลยนะแล้วร่างพี่น้อยก็หายไป
อา
นี่นะครับคุณแจ็คเรื่องก็ประมาณนี้ครับ
อา เท่ากับว่าพี่น้อยเนี่ยก็พยายามที่จะให้ คุณหนึ่งเนี่ยมาช่วยน้องสาวตัวเองจริงๆก็เลยให้ขับรถตามมาจนมาถึงตรงเนี้ย ถูกไหมครับ
ใช่ครับแล้ว
เออ
พ่อกับแม่
อา
ของแนนน่ะ ก็บอกว่าก็มาตามเสียงพี่น้อยอ่ะ
ครับ
ถึงได้มาถูก
อา
ก็คือพามาทั้ง มากันหนึ่งแต่ว่าเสียงบอกทางพ่อกับแม่มาด้วยมาทางนี้เลย
อื มๆๆครับ
ก็เลยตามมาถูก
เออจะไปโทษตัวของผู้ชายก็ไม่ถูกนะเพราะเขาก็เสียใจจากข้อมูลที่เริ่มต้นมาจาก
โอ้โห
ทางต้นสังกัดก็คือมีการแจ้งอุบัติเหตุก็ยังไม่ได้ตรวจสอบเช็คสภาพกันแบบชัวร์ๆว่าคนที่เสียชีวิตเป็นใครแต่อนุมานเอาคิดว่าอ๋อน่าจะเป็นเจ้าของรถนี่แหละที่เป็นคนเสียชีวิตเพราะเอกสารทุกอย่างมันตรงหมด
ใช่ ใช่ครับ
นะครับฝ่ายชายก็เลยทำใจไม่ได้ก็เลยทำการฆ่าตัวตาย
ด้วยร่างกายที่ป่วยอยู่แล้วและแบบคิดมากด้วย
ผล นะฮะผลสุดท้ายก็คือ
ไหนก็ป่วยแล้วก็เลยตายเลยอะไรประมาณนี้ผมว่า
ผล
หนึ่งก็บอกว่าคือทุกวันนี้ตัวหนึ่งยังรู้สึกผิดรู้สึกแย่กับเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเหตุที่ทำให้เพื่อนเอง
อ่า อืม ครับ อืม
ต้องเข้าใจผิดและฆ่าตัวตาย
ครับก็เป็นข้อมูลที่มันไม่ได้ตั้งใจแหละเรื่องนี้มันไม่ได้มีใครตั้งใจเลย
ครับผม
นะครับมันเป็นเรื่องของความ จะบอกว่าเข้าใจผิดมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะเรียกว่าเป็นข้อมูลที่มันอาจจะไม่เคลียร์ไม่ชัดมาตั้งแต่แรกดีกว่า
ครับ
นะครับได้ครับพี่ต้นนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดรุ้นระทึกตื่นเต้นเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ช่วงปีใหม่นี้ได้ไปเที่ยวไหนไหมครับเนี่ย
ครับผม โอ้ผมบอกคุณแจ็คว่าตอนนี้ผมอะ
ครับ
หนักกว่าคุณหมีอีกนะ
ทำไมฮะ
ผมอยู่สมุทรสาคร
อ๋อโอ้โห อยู่สมุทรสาครยังไงก็เอาหน้า
ครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้ไปไหนแน่นอนครับเพราะว่าผมก็อยู่ในที่พักตลอดแล้วก็เวลาจะทานอะไรก็ส่วนมากก็จะสั่งเป็นแกร็บเป็นอะไรประมาณเนี้ยคือไม่พบไม่เจอใครแล้วก็
ครับ ดูแล ครับ
ดูแลตัวเองตลอดครับผม
ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ
ครับผม
ครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยนะพี่ต้นนา
ครับผมเช่นกันครับผมสวัสดีล่วงหน้าครับแล้วก็
สุขภาพร่างกาย ครับ
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เช่นกันครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับผมครับผม
ขอบพระคุณครับพี่ต้น
ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ